สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนับกันละกันครับผมสำหรับมื้อนี้วันนี้ในช่วงบรรยากาศ เศร้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องนะฝนตกมาปรอยๆครับช่วงตีห้าพี่น้องผม เป็นบรรยากาศที่ดีพี่น้องครับ แต่ว่าไกลครับ <laughs> สิบ่ดีที่ล่ะพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ ว่าสิไปออกการออกงานพี่น้องครับฝนตกมาใส่ก่อนแล้วโอ้ยพี่น้องครับเอ้า จังใดก็ไปคือเก่าแล้วพี่น้องครับ มันได้ตั้งท่าไว้แล้วพี่น้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำไปเด้อพี่น้องครับกดกระดิ่งนำครับตึงตึงตึงนำพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับมาชมเจ้าอินทรีขาวพี่น้องครับสิพาไปออกการออกงานพี่น้องครับอืม สิพาเจ้าอินทรีขาวไปออกการออกงานพี่น้องครับมื้อนี้ <coughs> ฝนตกมาใส่พี่น้องครับตกก็มาตกวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยช่วงตีห้าพี่น้อง อุตส่าห์ว่ามีนัดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย พร้อมบ่รอบาทนี่ เจ้าอินทรีขาวครับผม ไก่กะอายุดีแน่ที่หน่อยพี่น้องครับผม อินทรีขาวครับ อายุกะใส่ได้อายุน้ำใส่ได้แล้วครับพี่น้องครับ กระดูกกระเดี่ยวดีแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปออกการออกงานพี่น้องครับฝากพี่น้องติดตามนำกันแล้วกันพี่น้องครับ ตัวหักตัวหวงของอ่า หนุ่มหมอลำอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเจ้าอินทรีขาวพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นหล่อล่ำวงครับพี่น้องครับหล่อล่ำ ที่เจ้าของไก่พี่น้องครับล่ำฟอดเนี่ยนะพี่น้อง ทั้งล่ำทั้งฟอดนะพี่น้องเลย เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ หน้าตาใกล้ๆครับ หน้าตาขาแข็งครับ ถือว่า หาวดีอยู่หาวดีอยู่ พอครับพอประมาณพี่น้องครับ เล้าให้เรียบร้อยพี่น้องครับสวยงามสวยงาม ครับผมนะ ฝากติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับ หนุ่มหมอลำซิ่งเอามาให้ชมพี่น้องเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ